กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarayum Channel กับรายการสปอยเนี่ยเออ วันนี้เอาใจสายเกากันบ้างนะคะ กับหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่านักเรียนแลกเปลี่ยน ก่อนจะไปรับชมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อแทนกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ เริ่มเรื่องมาที่จินซูมิน ที่กำลังเดินทางไปที่มหาลัยแห่งหนึ่ง ระหว่างทางได้แชทคุยกับแฟนของเธอ ในแชทก็จะประมาณว่าฉันรักเธอนะ ซูมินก็ได้ตอบกลับไปด้วยหัวใจสามดวง และก็ตัดมาที่มหาลัย มีพ่อลูกอยู่คู่หนึ่ง ซึ่งคุณพ่อนั้นมาส่งลูกสาวเพื่อลงทะเบียนเข้าพักหอใน ระหว่างลงรถ ลูกสาวก็ได้บ่นว่าน่าเบื่อจริงๆเลย หนูอยากใช้ชีวิตนอกมหาลัย พอผู้เป็นพ่อได้ยิน ก็ได้ตอบออกไปว่า แกเป็นช็อกโกรีหรือไง ผู้หญิงอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้หรอกนะคำพูดคุณพ่อนี่ก็แรงใช่ย่อยนะคะ และแล้วลูกสาวคนสวยก็ต้องจำยอมเดินตามคุณพ่อไป ในระหว่างนั้นทางขึ้นสำนักงาน ก็มีผู้ประท้วงเรื่องคัดค้านการสร้างหอพักใหม่ พอคุณพ่อมาถึง คุณพ่อก็ได้ถามไปว่าใครเป็นคนดูแลเรื่องหอพัก ทำไมหอพักถึงไม่พอ ลูกสาวของฉันบอกว่าเข้าหอพักไม่ได้ ชายใส่แว่นพอได้ยิน เขาก็รีบตอบไปว่า
สักครู่นะครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
หลังจากที่ได้ดูข้อมูลเขาก็ได้ตอบกับคุณพ่อไปว่า
คุณพ่อครับ ตอนนี้หอพักกำลังสร้างใหม่ เกิดความล่าช้า
และเราให้ความสำคัญกับนักศึกษาที่มีผลการเรียนดี
แต่ลูกสาวคุณพ่อเนี่ย ผลการเรียนไม่ดีเลยนะครับ
และแล้วหัวหน้าชายผู้นั้นก็เข้ามาจัดการ และหนังก็ได้ตัดมาที่ซูมิน เธอมาถึงที่มหาลัยแล้ว เธอได้เอาข้อความยืนยันจากทางมหาลัยให้กับชายแว่นนั้นดู แต่ชายผู้นั้นกลับตอบไปว่า
ระบบคอมพิวเตอร์ของเรามีปัญหา รอหอพักสร้างใหม่เสร็จก่อน ถึงจะเข้าอยู่ได้
พอซูมินได้ยินถึงขั้นโมโห และบอกกับชายผู้นั้นไปว่า นายรู้ไหมว่าฉันเดินทางมาไกลแค่ไหน ผลการเรียนของฉันก็ดี คะแนนโทอีกเนี่ยเก้าร้อย และแถมยังมีข้อความยืนยันจากทางมหาลัย อีกอย่างฉันก็ไม่มีตังค์ที่ฉันมาเรียนต่อที่นี่ได้ เพราะฉันได้ทุนนะ และสุดท้ายหนังก็ทำให้เรารู้ว่า คนที่เข้าพักแทนซูมิน ก็คือฮันซอง สองพ่อลูกเมื่อต้นเรื่องนั่นเอง เธอนั้นได้บ่นกับรูมเมทไปว่าหอพักเนี่ยน่ารำคาญจริงๆ แถมยังมียามที่ประตูอีก บางครั้งฉันก็อยากเล่นกับผู้ชายบ้าง แต่รูมเมทของเธอกลับพูดว่าฉันไม่ได้สนใจผู้ชายในมหาลัยเลย และรูมเมทก็ได้ให้เธอมองไปที่อะไรบางอย่าง นั่นคือการประกาศโครงการศึกษาต่อในต่างประเทศที่รัฐฮาวาย จากนั้นหนังก็ได้ตัดมาที่ซูจิน ชายใส่แว่นได้บอกถึงโครงการเรียนต่อที่ฮาวาย ว่าวันนี้เป็นวันลงทะเบียนวันสุดท้าย เธอลองไปสมัครดูสิ ตัดมาที่ฮันซอง และเพื่อนสาวรูเมทของเธอที่กำลังกรอกใบสมัครอย่างขมักเขม้น ฮันซองได้ถามตั้งแต่ข้อแรกว่า last name คืออะไร รูมเมทก็ได้ตอบไปว่า last name ก็คือนามสกุลไง ไม่ต้องเขียนชื่อ และฮันซองก็ยังถามต่อว่า และ first name ล่ะ รูมเมทก็ได้ตอบไปว่า first name ก็เขียนแค่ชื่อไง ไม่ต้องเขียนนามสกุล และแล้วจินซูมินก็ได้เดินเข้ามา พร้อมกับหยิบปากกากรอกข้อมูล ฮันซองที่เหลือบไปเห็น เธอก็ได้กล่าวทักทายไปว่า เราเคยเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันใช่ไหมคะ คิมซูมินตอบกลับไปว่า เหรอ ฉันจำเธอไม่ได้เลยนะ และก็ตัดมาในช่วงเย็น รูมเมทของฮันซอง ที่กำลังตัดต่อเอกสารคะแนนโทอีก เธอนั้นได้ทำออกมาอย่างเนียนกริบ เพื่อนๆเนี่ยห้ามลอกเลียนแบบเลยนะคะ ในส่วนของจินซูมิน ค่ำคืนอันแสนโหดร้าย ไม่มีแม้แต่ที่พัก เธอนั้นได้แอบเข้ามาในอาคาร และมุ่งตรงไปยังห้องน้ำ และเข้าไปแอบในห้องน้ำ จนทำให้ลอดพ้นสายตาของยาม ที่มาปฏิบัติหน้าที่ จนทุกอย่างสงบลง เธอได้ออกมาจากห้องน้ำ และมาชาร์จแบตตรงหน้ากระจก และก็เผลอหลับไปยันเช้า และเช้าวันใหม่ก็ได้เริ่มขึ้น ก็มีข้อความจากทางมหาลัย ส่งมาหาฮันซอง ว่าเธอได้รับคัดเลือกไปยังฮาวาย เธอนั้นได้พูดขึ้นว่า ในที่สุดฉันก็เป็นอิสระแล้ว ตัดมาที่คิมซูมิน เธอสะดุ้งตื่นด้วยเสียงข้อความ จากนั้นเธอก็ได้ลากกระเป๋าลงมาจากอาคาร ระหว่างทางเธอได้โยนเอกสารบางอย่างทิ้งไป และเธอก็ได้เดินทางไปยังหอพัก ระหว่างทางเธอได้เดินสวนกับฮันซอง ฮันซองได้กล่าวทักทายไปว่า ฉันจะได้ไปเหยียบคลื่นแล้วนะ บ๊ายบาย และซูบินก็ได้เดินไปถึงห้องพักห้องหนึ่ง นั่นก็คือห้อง roommate ของฮันซองนั่นเอง และสุดท้ายหนังก็ได้เฉลยว่า roommate ของฮันซองและซูมิน ทั้งคู่ก็คือคู่รักเลสเบี้ยน ทั้งคู่ได้วางแผนให้ฮันซองได้ไปเรียนต่อที่ฮาวาย และเอกสารที่ซูมินโยนลงมา นั่นก็คือใบสมัคร เธอไม่ได้ยื่นแม้แต่ใบสมัครด้วยซ้ำ บทสรุปของหนังสั้นเรื่องนี้ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยซูมินจะได้มาอยู่ห้องพักห้องนี้แล้วตั้งแต่แรกนะคะ แต่มีพ่อของฮันซองเนี่ยมาจัดการให้ฮันซองได้มาอยู่แทนซูมิน เป็นเหตุให้เกิดแผนการอันแยบยลนี้เกิดขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ดูหนังเรื่องนี้จบแล้วเนี่ย เพื่อนๆรู้สึกถึงความหักมุมของหนังเรื่องนี้กันบ้างไหมคะ คิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ บางครั้งเราก็ทำดีกับคนที่ผิด บางครั้งเราก็ทำผิดกับคนที่ดี ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ